แสงเจิดจ้าพลันระเบิดขึ้นกลางป่าทำให้บรรดานักเรียนที่กำลังฝึกฝนอยู่ ใกล้ๆ ต้องตกใจด้วยความประหลาดใจสายตาทุกคู่ จับจ้องไปที่ชิโรเนะผู้ซึ่งกำลังตะลึงกับผลลัพธ์ของเวทมนต์ของตนเอง นักเรียนต่างซุบซิบพูดคุยกัน และตระหนักได้ทันทีว่านั่นคือเวทมนต์แสง พวกเขาคิดว่าชิโรเนะเรียนมันมาเพื่อใช้ในการทดสอบความเร็วเท่านั้น เพราะเวทมนต์นี้แม้จะเร็ว แต่ก็ไม่มีพลังโจมตีเลย จากที่ใกล้ๆเอเทล่าก็ไม่อาจซ่อนความประหลาดใจไว้ได้ เธอไม่คาดคิดว่าชิโรเนะผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกัน จะสามารถเรียนรู้เวทมนต์โจมตีได้อย่างรวดเร็ว ถึงเพียงนี้เมื่อเดินเข้ามาใกล้ เอเทลาถามชิโรเนะว่าเขาทำสำเร็จแล้วใช่ไหม ชิโรเนะที่ถูกศาสตราจารย์ถามกระทันหัน ก็ยืนยันอย่างเขินๆ เอเทลาพึงพอใจกับคำตอบยิ้ม และแนะนำให้เขาไปลองฝึกฝนในอาณาเขตภาพ ในลานฝึกซ้อมอันกว้างใหญ่ของสถาบัน เหล่านักเรียนต่างพากัน กระซิบกระซาบพูดคุยกันอย่างคึกคัก ด้วยความสงสัยใคร่รู้เกี่ยวกับการทดสอบที่กำลังจะมาถึง ยืนอยู่บนแท่นสูง ศาสตราจารย์เอเทลล่าแนะนำชิโรเน่ว่าหลังจากจัดเรียงลำดับเวทมนต์เสร็จสิ้นแล้ว ให้เรียกเป้าหมายออกมาชิโรเน่ตอบกลับอย่างเด็ดขาด เขากลับหลับตาลงรวบรวมสมาธิทั้งหมด ชิโรเน่เริ่มต้นด้วยการเสริมความแข็งแกร่งให้กับอาณาเขตวิญญาณของเขา ผ่านการจัดเรียงลำดับเวทมนต์ กระแสพลังงานสีน้ำเงินเรืองรองก่อกำเนิดขึ้น ตัวเลขและสัญลักษณ์เวทมนต์ลอยล่องอยู่รอบๆ แล้วค่อยๆ รวมตัวกัน เป็นจุดแสงระยิบระยับ ก่อนจะรวมเป็นกระแสอันทรงพลังโอบล้อม ร่างกายของเขาไว้ เมื่อกระบวนการเตรียมการเสร็จสมบูรณ์ ชิโรเน่ยกมือขึ้น และเรียกเป้าหมายออกมา ทันใดนั้น ลูกแก้วแสงจำนวนมากก็ปรากฏขึ้นอย่างหนาแน่น จนเต็มพื้นที่อันกว้างขวาง รอบตัวเขา ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน การทดสอบสปีดกันระดับหนึ่งในเขตภาพอย่างเป็นทางการเริ่มต้นขึ้นแล้ว นาฬิกานับถอยหลังหนึ่งนาทีได้เริ่มทำงาน ชิโรเน่มีสมาธิจดจ่ออย่างมาก ดวงตาของเขาสะท้อนภาพลูกบอลพลังงานสีน้ำเงินที่กำลังรวมตัวบนมือ เขากำลังควบคุมลูกบอลโฟตอน ขนาดเล็กอย่างระมัดระวัง แต่แล้วเขาก็ตัดสินใจปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมาอย่างกระทันหัน แทนที่จะเป็นลูกบอลสีน้ำเงินที่มั่นคง แสงสีทองเจิดจ้า และทรงพลังกลับปะทุขึ้นจากฝ่ามือของเขาอย่างกระทันหัน ชิโรเน่ตกตะลึง ก่อนจะรู้สึกตื่นเต้นในทันที เมื่อตระหนักว่านี่คือความรู้สึกของพลังที่แท้จริง ที่เขากำลังแสวงหามาโดยตลอด ดวงตาของเขาส่องประกายสีน้ำเงินเข้ม สะท้อนความประหลาดใจและความปิติยินดีอย่างสุดซึ้ง ภายในมิติภาพชิโรเนะสัมผัสได้ถึงการเชื่อมโยงอันฉับพลันระหว่างความคิดและการกระทำ ขณะที่กระสุนแสงของเขาพุ่งออกไปด้วยความเร็วเกือบสมบูรณ์แบบ ทำให้การเล็งและการยิงดูเหมือนเกิดขึ้นพร้อมกัน การแสดงของเขาทำให้บรรดานักเรียนคนอื่นที่กำลังเฝ้าดูต้องตกตะลึง พวกเขาตะลึงพรึงเพริดกับความเร็วที่เหนือจริง เปรียบได้กับเวทมนต์ที่ร่ายสำเร็จในทันที ทันทีที่เล็งเป้าหมายการโจมตีก็ปรากฏขึ้น ในขณะเดียวกัน ศาสตราจารย์อีเทล่าเฝ้าสังเกตอย่างเงียบงันด้วยแววตาครุ่นคิด เธอตระหนักว่าชิโรเนะไม่ได้เพียงแค่ร่ายเวทมนต์เท่านั้น แต่ยังใช้เทคนิคที่ซับซ้อนของเวทมนต์แห่งปัญญา จัดเรียงลำดับเป็นกลุ่มใหญ่และประมวลผลพร้อมกัน เธอเชื่อว่านี่คือความรู้ที่เขาได้รับจากสะพานที่ไม่อาจล่วงละเมิดได้ และแอบประหลาดใจกับอัตราการพัฒนาที่น่าทึ่งของนักเรียนคนนี้ ชิโรเนะไม่ยั้งมืออีกต่อไป เขาตัดสินใจปลดปล่อยพลังงานทั้งหมด ลูกบอลแสงสีทองอร่ามก่อตัวขึ้นในมือของเขา จากนั้นก็ระเบิดออกเป็นสายฝนแห่งแสงอันรุนแรงจนเต็มพื้นที่ ความรู้สึกถึงพลังบริสุทธิ์และความปิติยินดี แผ่ซ่านไปทั่วร่างของชิโรเนะ ขณะที่เขาดื่มด่ำกับการแสดงพลังอำนาจของตนเอง เมื่อเวลาสิ้นสุดลงหน้าจอในภาพลวงตาแสดงคะแนนที่น่าประทับใจถึง สามร้อยสี่สิบสอง ซึ่งเป็นผลการทดสอบของชิโรเนะ เหล่านักเรียนคนอื่นที่เฝ้าดูอยู่ห่างห่างต่างตกตะลึง และกระซิบกระซาบกัน พวกเขาประหลาดใจที่เขาสามารถยิงเป้าได้ สามร้อยสี่สิบสอง เป้าภายในเวลาเพียงหนึ่งนาที ซึ่งเป็นผลงานที่เกือบจะสมบูรณ์แบบ บางคนสงสัยว่าควรลองใช้เวทมนต์โฟตอนเหมือนชิโรเนะหรือไม่ แต่ก็ถูกยับยั้งอย่างรวดเร็ว โดยคนอื่นๆที่บอกว่าความสำเร็จนี้จะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อมีความเข้าใจในเวทมนต์พิเศษของเขาเท่านั้น เมื่อเช็ดหยาดเหงื่อออก ชิโรเนะก็ถอนหายใจด้วยความโล่งออก และยิ้มอย่างพึงพอใจ เขารู้สึกมั่นใจว่าจะไม่พบอุปสรรคใดๆ ในการทดสอบความเร็วที่กำลังจะมาถึงอีกต่อไป เมื่อยืนสังเกตอยู่ห่างๆเนตไม่สามารถซ่อนความชื่นชมของเขาได้ เขากล่าวว่าชิโรเนะเพิ่งจะเข้าใจเวทมนต์นี้ และก็ทำคะแนนได้อย่างน่าทึ่งในทันที อย่างไรก็ตามเอรุกิที่ยืนอยู่ข้างๆ กลับให้ความเห็นอย่างเย็นชาว่านั่นเป็นคะแนนที่สะเพร่า เนโตแย้งทันทีว่านี่เป็นผลลัพธ์ที่ดีสำหรับการทดลองครั้งแรกของชิโรเนะ เอรุกิเพียงแค่ยิ้มมุมปาก และกล่าวว่าแม้คะแนนจะสะเพร่าแต่การแสดงของชิโรเนะก็ค่อนข้างน่าสนใจ ด้วยความตื่นเต้นจากการแสดงเอรุกิตะโกนเสียงดังขออนุญาตศาสตราจารย์เอเทล่าให้ตนได้เข้าไปลอง เมื่อถูกเรียกชื่ออย่างกระทันหัน เอเทล่าก็สับสนเล็กน้อย แต่ก็ตกลง พร้อมกับเตือนเขาว่าห้ามก่อปัญหาใดๆ ชิโรเนะซึ่งตอนนั้นออกมาข้างนอก แล้วก็พลันได้ยินเสียงเรียก และจำได้ว่าเป็นเอรุกิ เขามองตามหลังของเอรุกิด้วยสีหน้าครุ่นคิด สารภาพกับตัวเองว่าเขาไม่ชอบวิธีคิดของอีกฝ่ายเลยแม้แต่น้อย ยังคงสงสัยในผลงานของชิโรเนะ เอรุกิ เดินหน้าอย่างใจเย็น เพื่อเริ่มการทดสอบของเขา เขารวบรวมพลังเวทสีน้ำเงิน เข้มห่อหุ้มรอบตัว ใบหน้าของเขาเผยให้เห็นถึงความมั่นใจที่ลึกลับ ลำแสงเวทมนต์ถูกยิงขึ้นไปบนฟ้า เป็นสัญญาณบอกว่าการทดสอบได้เริ่มต้นขึ้น เหล่านักเรียนที่อยู่รอบข้างอดไม่ได้ ที่จะประหลาดใจ พวกเขาตระหนักว่าเอรุกิกรรมลออังทำการทดสอบ สปีดกัน ในรูปแบบที่ดัดแปลง พวกเขาพูดคุยกันว่าเขาตั้งใจจะเล็งเป้าหมายด้วยการมองเห็น แทนที่จะใช้เทคนิคการรับรู้แบบซิงโครไนซ์ภายในอาณาเขตภาพเป้าหมายที่ซับซ้อน และเชื่อมต่อกันจำนวนมาก ปรากฏขึ้นทันทีที่การทดสอบเริ่มต้นขึ้น เมื่อเฝ้าดูจากภายนอก ชิโรเนะก็แสดงท่าทีวิตกกังวล เขาตระหนักว่าขนาดของเป้าหมายในการท้าทายครั้งนี้ก็ถูกย่อส่วนลงด้วย ทำให้ระดับความยากเพิ่มขึ้นอย่างมาก ชิโรเนะไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่า เอรุกิจะผ่านการทดสอบนี้ไปได้อย่างไร เมื่อเอรุกิเริ่มการทดสอบในระดับที่ยากขึ้น ชิโรเนะกลั้น กลั้นหายใจเฝ้าดูจากตัวเอรุกิ กระแสพลังควอนตัมสี น้ำเงินสดใสจำนวนมาก ถูกยิงออกมา พุ่งเข้าใส่เป้าหมายอย่างแม่นยำ ท่ามกลางความประหลาดใจของนักเรียนคนอื่นๆ การแสดงที่น่าทึ่งของเอรุกิยังคงดำเนินต่อไป เมื่อเขาปลดปล่อยสายฝนแห่งเวทมนต์ทำลายเป้าหมายนับไม่ถ้วน พร้อมกันในพริบตา ผู้คนรอบข้างต่างพากันอุทาน ด้วยความทึ่งในพลังอันน่าเหลือเชื่อนี้ เมื่อได้เห็นภาพนั้น ชิโรเนะก็รู้สึกท่วมท้นอย่างสมบูรณ์ เขาไม่จำเป็นต้องดูจนจบ ก็สามารถเดาผลลัพธ์ได้ ในใจลึกๆชิโรเนะยอมรับว่าเอรุกิจะทำลายสถิติที่เขาเคยทำไว้ก่อนหน้านั้นได้อย่างง่ายดาย สีหน้าของชิโรเนะเปลี่ยนจากความกังวลเป็นความประหลาดใจอย่างที่สุด เมื่อเขารับรู้ถึงช่องว่างของความสามารถที่แท้จริงระหว่างตัวเขาและเพื่อนร่วมชั้น ด้วยรอยยิ้ม เปี่ยมล้น ด้วยความมั่นใจ เอรุกิคิดว่าการแสดงของชิโรเนะก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรน่าประหลาดใจเลย ทันทีทันใดนั้น เอรุกิได้ปลดปล่อยกระแสเวทมนต์แสงที่สว่างเจิดจ้า และทรงพลัง สร้างพายุหมุนพลังงานวนเวียนอยู่ภายในพื้นที่ภาพ ผู้เรียนที่ยืนดูก็ตกตะลึงไปกับภาพอันน่าตื่นตาตื่นใจ พวกเขาตระหนักว่าความเร็วของเป้าหมายได้เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และอดไม่ได้ที่จะชื่นชมในพลังอันน่าทึ่งที่เอรุกิกรรม ลออัง แสดงออกมา ชิโรเนะที่ยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนในตอนแรก ก็รู้สึกมึนงงเช่นกัน แต่แล้วเขาก็รีบตั้งสมาธิเพื่อวิเคราะห์อย่างรวดเร็ว เมื่อสังเกตดูอย่างละเอียด ชิโรเนะก็ตระหนักถึงความจริงที่น่าตกใจ เอรุกิไม่ได้ไล่ตามเป้าหมายด้วยตาเปล่าเลย แต่เขากำลังคาดการณ์วิถีการบินของพวกมัน ผ่านสมการการเคลื่อนที่ที่ซับซ้อน สิ่งที่ทำให้ชิโรเนะประหลาดใจยิ่งกว่า คือความสามารถของเอรุกิในการคำนวณ และติดตามเป้าหมายทั้งหมดได้ แม้ว่าพวกมันจะเคลื่อนที่เบี่ยงเบนไปจากวิถีที่คาดการไว้ ซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสามารถในการคำนวณ และควบคุมเวทมนต์ในระดับที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ชิโรเนะตะลึงกับความเร็วของเขตวิญญาณของเอรุกิ สงสัยว่านั่นคือเทคนิคการจัดเรียงสายโซ่หรือไม่ เนตที่ยืนอยู่ข้างๆยืนยัน แต่ขณะเดียวกันก็เผยว่า วิธีการของเอรุกินั้นเหนือกว่าการคำนวณในระดับร้อยหรือพัน ขณะที่ชิโรเนะยังคงสับสน เนตก็บอกอย่าง ไม่แยแสว่าเอรุกิกรรม ลออังคำนวณในระดับล้าน ชิโรเนะนิ่งงัน ตะลึงงันไปกับความจริงที่เพิ่งได้ยินมาโดยสิ้นเชิง ในเวลาเดียวกัน การทดสอบก็สิ้นสุดลง กระดานคะแนนอิเล็กทรอนิกส์ แสดงผลลัพธ์ที่น่าทึ่งของเอรุกิด้วยคะแนน ห้าร้อยสี่สิบแปด คะแนนในระดับ ยี่สิบสี่ นักเรียนรอบข้าง เริ่มพูดคุยกันอย่างประหลาดใจ ไม่เชื่อในความสามารถที่เอรุกิซ่อนไว้ พวกเขาชื่นชมในทักษะอันยอดเยี่ยมของเขา และสงสัยว่าคนคนหนึ่งจะสามารถไปถึงระดับนั้นได้อย่างไร ศาสตราจารย์เอเทลล่าที่ยืนสังเกตการอยู่ห่างๆ ก็ไม่สามารถซ่อนความประทับใจได้ เธอแย้มยิ้มยอมรับว่าการแสดงของเอรุกินั้นยอดเยี่ยมและเชี่ยวชาญอย่างแท้จริง ท่ามกลางความวุ่นวายของผู้คนเอรุกิก้าวเดินออกมาอย่างใจเย็น ตรงไปยังชิโรเนะและหยุดลง เขามองไปที่เขาและถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับการแสดงของเขา หลังจากการแสดงที่น่าประทับใจเอรุกิก็เดินเข้ามาใกล้และถามชิโรเนะถึงความรู้สึกของเขา ชิโรเนะที่ยังคงตกตะลึง ได้แสดงความประหลาดใจอย่างจริงใจ ต่อวิธีที่เอรุกิใช้รูปแบบดัดแปลงของเวทมนต์ อย่างไรก็ตาม เอรุกิดูเหมือนจะผิดหวังเล็กน้อยกับคำชมนั้นทำให้ชิโรเนะงงงวยไม่เข้าใจทันใดนั้น เอรุกิก็หันกลับมาชมเชยชิโรเนะ โดยกล่าวว่าการที่เขาคิดค้นวิธีการใช้ปัญญาเวทมนต์ขึ้นมาใหม่นั้น เป็นสิ่งที่น่ายกย่อง ชิโรเนะสะดุ้งตัวเล็กน้อย ตระหนักว่าเอรุกิได้มองทะลุพรสวรรค์ของตนแล้ว เมื่อเห็นชิโรเนะดูสนใจเอรุกิจึงถามว่าเขาอยากรู้เคล็ดลับที่ช่วยให้เขาคำนวณได้ถึงหลักล้านหน่วยหรือไม่ ชิโรเนะลังเล ยอมรับว่าเขาอยากรู้มาก แต่ก็สงสัยว่าเอรุกิควรเปิดเผยความลับให้คู่แข่งอย่างตนหรือไม่ เอรุกิปัดคำถามทิ้งอย่างมั่นใจ ยืนยันว่าแม้ชิโรเนะจะรู้ก็ไม่สามารถทำตามได้ ท่ามกลางเสียงกระซิบกระซาบที่เข้าใจยากของเหล่าผู้ฝึกเวทมนต์รอบข้าง เอรุกิขยับเข้าไปใกล้และเปิดเผยความลับของเขา เขาใช้การคำนวณลอการิทึมเพื่อลดทอนหน่วยการคำนวณที่ซับซ้อน ความจริงนี้ทำให้ชิโรเนะตกตะลึงอย่างสิ้นเชิง เขายืนนิ่งงันจิตใจไม่สามารถยอมรับวิธีการที่ซับซ้อนและไร้เหตุผลเช่นนั้นได้ ในขณะที่ผู้ฝึกเวทมนต์คนอื่นๆ เพียงแค่มองคนทั้งสองด้วยความสับสนอย่างที่สุด ชิโรเนะตระหนักได้อย่างตกตะลึงถึงพลังของการใช้ลอการิทึม ซึ่งเป็นวิธีการที่ช่วยให้เข้าใจจำนวนมหาศาลได้อย่างเป็นธรรมชาติ ในขณะที่วิธีการคำนวณแบบลำดับของเขาจะซับซ้อนขึ้นอย่างรวดเร็ว เอรุกิสังเกตปฏิกิริยาของชิโรเนะแอบประเมินความสามารถพิเศษของเขาว่าเหมือนกับภาวะอัจฉริยะแบบซาวองด้วยท่าทางมั่นใจ เอรุกิยั่วยุชิโรเนะถามว่าเขายังคิดว่าตัวเองจะเอาชนะเขาได้อยู่หรือไม่ ชิโรเนะเดิมทีดูสงบ ตอบว่าเขาไม่ได้เข้าร่วมการทดสอบนี้ โดยมีเป้าหมายที่จะแข่งขันกับใคร เอรุกิเย้ยหยันคำตอบนั้น โดยกล่าวว่านี่คือข้อแก้ตัวทั่วไปของคนอ่อนแอ เขาแนะนำชิโรเนะให้ละทิ้งอุดมคติที่เลื่อนลอย และอย่าหลงผิดคิดไปเองว่าเก่งเมื่อไม่มีทักษะที่คู่ควร คำเย้ยหยันของเอรุกิได้กระทบกระเทือนความภาคภูมิใจของชิโรเนะ ความสงบที่เคยมีหายไปแทนที่ด้วยดวงตาที่ลุกโชนไปด้วยความมุ่งมั่น เขาเห็นว่าคำพูดของเอรุกิไม่น่าเชื่อถือเลย และประกาศอย่างชัดเจนว่าหากเขาเอาชนะเขาได้ นั่นจะพิสูจน์ถึงความถูกต้องของตนเอง เอรุกิหัวเราะและตอบรับคำท้าอย่างไม่แยแส แต่ก็ไม่ลืมที่จะยืนยันว่าไม่ว่าสัญชาตญาณของชิโรเนะจะเฉียบคมเพียงใดก็ไร้ความหมาย ต่อหน้าต่อตาทุกคน เอรุกิเย้ยหยันวิธีการของชิโรเนะอย่างไม่ไว้หน้า โดยกล่าวว่ามันไร้สาระและอ่อนแอราวกับหนอน คำเย้ยหยันอันเจ็บแสบนี้ทำให้ชิโรเนะถึงกับตกตะลึง ในขณะที่นักเรียนคนอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียง ก็อดไม่ได้ที่จะประหลาดใจกับท่าทีโอหังของเอรุกิ ในขณะเดียวกัน นักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งกลับแสดงความตื่นเต้นอย่างที่สุด พวกเขามองการเผชิญหน้าอันดุเดือดนี้ราวกับเป็นการแสดงอันน่าตื่นเต้น และไม่สามารถปิดบังความพึงพอใจไว้ได้ พร้อมทั้งรอคอยที่จะได้ชมการต่อสู้ที่น่าสนใจ